กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงลุงพลกันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่เกิดดราม่าเรื่องของรถที่ป้าออนพี่สาวของลุงพลนะครับ ได้ให้ลุงพลนำมาใช้ และเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะครับ ในโลกโซเชียลว่าลุงพลเนี่ยเอาเงินไปซื้อต่อจากป้าออนหรือเปล่า หรือเงินที่ใช้ซื้อเนี่ยเอามาจากไหนต่างๆนานานะครับ จนป้าออนก็ได้ออกมาไลฟ์สดบอกแล้วนะครับ ว่ารถของป้าออนจริงๆ และล่าสุดนะครับ ทางลุงพลก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วนะครับว่ารถเดิมเนี่ยเป็นของลูกสาวคนโตของป้าออนที่ชื่อว่าลูกน้ำนะครับ แต่เนื่องจากน้องลูกน้ำเนี่ยได้ทำธุรกิจแล้วมีปัญหานะครับ จึงไม่ได้ผ่อนต่อนะครับ และทางป้าออนนะครับก็รู้สึกว่าเสียดาย เพราะว่าผ่อนมาแล้วตั้งสามปีนะครับ ก็เลยเอามาผ่อนเอง แล้วที่บ้านนะครับก็มีรถตู้อยู่แล้ว รถกระบะคันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ละปีเนี่ยก็ต้องเคลมประกันนะครับ เพราะว่าหนูกัดสายไฟ เพราะว่าไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ ทางป้าออนเห็นว่ารถว่างอยู่นะครับ ก็เลยให้ทางลุงพลเนี่ยนำไปใช้จะได้สะดวกขึ้น และอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้องนกยูงเขาก็มาอยู่กับลุงพล และจะได้ใช้รถได้สะดวกนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับ และทุกวันนี้นะครับ ป้าออนก็ยังผ่อนรถคันนี้อยู่นะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งลุงพลเองเนี่ยเขาก็มีรถอีซูซุของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งต้องผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งทางลุงพลบอกว่าถ้าจะเอามาผ่อนอีกเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ นี่ก็เป็นคำชี้แจงของลุงพลนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เอฟ ซี เขาก็เข้าใจลุงพลอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่เชื่อนะครับ ก็คงต้องแล้วแต่เขาแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับ คนที่เขาไม่ชอบเนี่ยเขาก็เอาเรื่องมาใส่ความลุงได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถส่งกันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ